สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรนะคะ
ชื่อคุณแม่อาภรณ์ไตรรัตน์ค่ะ
คุณแม่รู้จัก พุทธสถานนี้ได้ยังไงคะ
พี่สาวพามาค่ะ
แล้วครั้งแรกเลยที่พี่สาวรู้จักที่นี่อ่ะรู้จักทางช่องทางไหนคะ
ทาง YouTube ค่ะ
มันเด้งขึ้นมาใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ก่อนที่จะมาที่นี่คุณแม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะปฏิบัติ
ใช้แนวทางยังไงคะ
ก็ใช้แนวทางละมะพะทาบ้าง พุทโธบ้าง <coughs> แบบสบายสบายอารมณ์สบายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วพอมาที่นี่รับกรรมฐานกับหลวงพ่อนี่เป็นแบบยุบหนอพองหนอนี่แบบแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างค่ะ ต้องฝึก ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ แต่ว่าพอได้แล้วมันพิเศษที่สุดเลยค่ะ คือดีมากเลย ยุบหนอพองหนอ
แล้วธรรมะที่หลวงพ่อเทศทุกวันนี้คุณแม่คิดว่ามันเป็นธรรมะแบบ ธรรมะแท้ๆเลยธรรมะเพื่อการหลุดพ้นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ธรรมะเพื่อการหลุดพ้น แล้วก็ใช้ชีวิตปัจจุบันด้วยค่ะ
ค่ะ
ควบคู่กัน แล้วแบบวิเศษที่สุดในโลกเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบแนวปฏิบัติแบบนี้
ปกติคุณแม่ปฏิบัติเพราะว่าเห็นคุณแม่ จะเนสัชชิก ทุกวันพระหรือว่าทำทุกวันคะ
ทำทุกวันค่ะ เพราะว่าชอบ
ก็คือปฏิบัติแบบไม่นอน
ไม่นอน คือนอนค่ะ ตอนสวดมนต์เสร็จ3 ทุ่ม 3 ทุ่มไปนอน แต่ตื่นตอนไหน อาจจะเที่ยงคืน อาจจะตีหนึ่ง ก็อยู่สว่างทุกวันค่ะ เพราะว่า มันคือดีค่ะ ชอบค่ะ ชอบตรงนี้
อะไรที่ทำให้ต้องทำแบบเข้มข้นขนาดนั้นคะคุณแม่
ใจชอบค่ะ และเพื่อความหลุดพ้น อยากหลุดพ้น ไม่ต้องไปนอนอะไรให้กิเลสอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า คือนอนแล้วมันขี้เกียจค่ะ แล้วแต่ถ้าเรานอนพออิ่มประมาณแล้วมันก็อยู่ตัวแล้วค่ะ คือแบบว่า ก็ดีอ่ะ คือดีค่ะ อารมณ์เมื่อก่อนมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบ หยาบเนาะ ยังลมหายใจยัง พอเดี๋ยวนี้พอฝึกไปฝึกไปก็อารมณ์เริ่มละเอียดเริ่ม ก็ดีมากๆเลยค่ะ อธิบายไม่ถูก รู้แต่ว่า เราต้องหาทางหลุดพ้นที่จะไม่มีอยู่แค่นี้นะคะ เราต้อง
คือเราปฏิบัติธรรมเป้าหมายก็คือเพื่อการหลุดพ้นไม่ใช่ว่าแค่ความสงบเฉยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ ไม่ใช่แค่ความสงบหรือแก้กรรมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย นอกจากแก้กรรมแล้วยังได้เสริมบารมี แล้วยังได้ธรรมะที่วิเศษ แล้วการที่ปรับปรุงตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองจากคนที่นอนตื่นสายจากทำอะไรไม่เป็นเดี๋ยวนี้ ทำเป็นทุกอย่างเลยชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามีพลังค่ะ มีพลังแบบว่าอัศจรรย์ที่สุดค่ะ
แล้วธรรมะของหลวงพ่อนี่แม่คิดว่าเป็นธรรมะที่ ให้แนวทางเพื่อปูทางเพื่อการหลุดพ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อหลุดพ้น แน่นอนค่ะคือธรรมะท่านเสียงสวดมนต์ก็เพราะธรรมะไม่มากไม่มายแต่ว่าชอบมากค่ะเพื่อหลุดพ้น เพื่อการหลุดพ้นนิพพานจริงๆค่ะท่านสอนนิพพานค่ะท่านไม่ได้สอนที่แบบว่า แค่นี้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยสอนเพื่อนิพพาน ถ้าใครชอบที่จะไปนิพพานก็มาที่นี่เลยค่ะ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร มาเป็นเรื่องจริงค่ะ กาแฟหลวงพ่อก็แจก สบู่ยาสีฟันหลวงพ่อก็แจก ค่าน้ำค่าไฟกินอยู่ ข้าวโหแบบว่า หาไม่เจอแล้วค่ะ ซึ่งวิเศษที่สุดอะเราก็ดูเอ๊ะทำไมดีขนาดนี้แต่ว่าครอบครัวเราเคยสอนว่าของฟรีไม่มีในโลกเราก็เลยต้อง ทดแทนบุญคุณค่ะทดแทนบุญคุณด้วยการทำงานล้างหม้อล้างจานซึ่งเราอย่างอื่นเราไม่ค่อยเป็นค่ะ
ค่ะเห็นคุณแม่เป็นจิตอาสานะคะปฏิบัติทั้งคืนแล้วก็จะช่วยล้าง
ช่วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันมีพลัง
ของเครื่องครัวค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะล้างห้องน้ำเนี่ย ไม่รู้แรงมาจากไหนค่ะแบบ ทำล้างหม้อเสร็จเดี๋ยวล้างห้องน้ำเดี๋ยวแล้วก็มันมีความสุขไม่มีใครมาบังคับค่ะ เป็นจิตอาสา 100% ค่ะ เต็มใจ 100% 1000% ด้วยซ้ำ
แล้วเห็นว่าคุณแม่มีโรคประจำตัวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ใช่ค่ะตอนมาจะแบบคือรักษาจนไม่มีอะไรแล้วอะ คือไม่มีแม้แต่เงินทองอะไรก็ไม่มีแล้วอะเขาเรียกว่าภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าโรคเวรโรคกรรมเนาะแต่ว่าโดนคุณไสยอะไรก็เราอย่าไปพูดเลยว่าพูดไปคนเขาไม่เข้าใจเราเขาก็ เอาใส่หัวเปล่าๆซึ่งคนสมัยใหม่แต่ว่าพอมาเป็นกับตัวเองเนี่ยก็ถึงได้รู้ว่า รักษาที่ไหนมาหายเพิ่งมาหายที่นี่แหละค่ะยืนยันเลยค่ะ 1,000,000% ค่ะ
แล้วที่คุณแม่บอกว่ามาหายที่นี่นี่คือ ได้ทานยาของหมอหรือ
ใช่ค่ะยาหอมของคุณหลวงพ่อเป็น
อ๋อคือไม่ใช่หมอจากโรงพยาบาลเหรอคะ
ก็ ไม่ค่ะ ยาหอมหลวงพ่อวิเศษที่สุดกับน้ำมนต์หลวงพ่อวิเศษที่สุด ค่ะทานด้วยใจศรัทธาทานด้วย ไม่ เนี่ยคือเรา พอเราศรัทธาแล้วทุกอย่างมันก็ดีเองมัน คือมันหายอ่ะตอนนี้อย่าว่าแต่ว่าเป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะเนี่ย เป็นมะเร็ง
อ๋อคุณแม่เป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะคุณแม่
ที่เต้านมค่ะ
อ๋อแล้วมันเป็นยังไงคะมีอาการมันแตกอะไรหรือยังคะ
มันไม่แตกไม่อะไรเลยก็มันไม่ได้รู้สึกเพราะเราไม่ได้คิดนั่งสมาธิทำงานอย่างมีความสุข
อ๋อ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
แล้วทุกวันแม่ก็ทานยาหอมต่อเนื่องไหมคะ
ถ้าทานยาหอมต่อเนื่องทานยาหอมหลวงพ่อดีที่สุด
แล้วมันมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันในการปฏิบัติธรรมแล้วไหมคะ
มีค่ะก็ยาหอมไปกินก็อิ่มนอนก็หลับ <laughs> มันไม่ได้เป็นอะไรแบบคือ
อ๋อ แล้วอาการของโรคนะคะมันมีผลขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเราไหม
ไม่ค่ะไม่มีเลย บอกหลวงพ่อบอกมันไม่ต้องไปรักษาไปหาหมอหรอกกินยาหอมนี่ <laughs> ก็ตามหลวงพ่อจริงด้วย ซึ่งพูดไปไม่มีใครจะเชื่อจริงๆอ่ะ
ค่ะ
นี่มาถามนี่จริงๆอ่ะ
แล้วคุณ
แบบ
ค่ะแล้วคุณแม่คิดว่าสภาวะธรรมของคุณแม่นี่ ก้าวหน้าในแต่ละขั้นในแต่ละวันในแต่ละสภาวะขึ้นไหมคะ
ก้าวหน้าตลอด alert ตลอด
alert เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ข่าวคือไม่ได้นิ่งแต่ว่าถ้าไม่ปฏิบัติถ้านั่งหลับหูหลับตามันไม่ได้อะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเราผู้มีความเพียร เราอยากหลุดพ้นอะเบื่อแล้วอะยากทุกข์เหลือเกินเกิดเป็นมนุษย์อะเกิดเป็นคนอะโอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรรู้ น่าเบื่อหน่ายไม่ต้องกลับมาเกิดดีกว่า
ค่ะ แล้วคุณแม่คิดว่าจะปฏิบัติธรรมอยู่ที่กับหลวงพ่อนี่อีกนานไหมคะ
ก็เรื่อยๆไม่ซีเรียสค่ะแต่ว่าไม่มีคำตอบ จะกี่ปีกี่อะไรหรือว่า กี่ภพอะไรหรืออะไรก็
อ๋อ
<laughs> มันไม่อยากจะพูดเลยแบบว่า ก็เรื่อยๆไม่ได้ซีเรียส
แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยเนาะ ค่ะ
ก็อันนี้เรื่องปัจจัยเรื่องอะไรนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ ซึ่งแปลกมากมาอยู่ที่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเลี้ยงเราก็ได้ <laughs> ดูแลโดยเฉพาะพี่ไข่
อ๋อสาธุ
ศรัทธาพี่ไข่มาก ขออะไรก็ได้ทุกอย่างนะ
อ๋อสาธุ
<laughs> พี่ไข่ท่านเมตตา
ค่ะ
โอ้แบบว่าพี่ไข่สุดยอดจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่มีเงินเลยไปพี่ไข่เจ้าขาแต่ว่าคือเราไม่ได้เพื่อกิเลสเพื่ออะไรแต่บางทีเราก็ คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าคุยกับคนค่ะ <laughs>
ค่ะ
ปรับทุกข์กับท่านปรับทุกข์กับพี่ไข่ดีกว่าปรับทุกข์กับคนอื่น ค่ะ
โอเคค่ะก็ขอให้คุณแม่เจริญในทางธรรม